ดีไหมครับ ถ้าเราเทรด Forex ในมือถือ แล้วเราสามารถที่จะปิดออเดอร์ทั้งหมดได้ในคราวเดียว หรือสามารถตั้งค่าได้ว่าในออเดอร์ที่เราออกทั้งหมดนั้น เราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ได้กำไรผลรวมเท่าไหร่ แล้วให้ทำการเคลียร์ออเดอร์ทั้งหมดรวมถึงถ้าหากติดลบเรายอมติดลบจากออเดอร์ที่ถือทั้งหมดได้เท่าไหร่ และเมื่อถึงกำหนดที่เราสามารถยอมรับได้ออเดอร์จะถูกเคลียร์ทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เราพบกันอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ในวันนี้ผมจะมาบอกเล่าถึง EA Close All จากผู้ให้บริการ Menesis ซึ่งคอนเซปต์ของ EA ตัวนี้ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะป้อนคำสั่ง TP และ SL ล่วงหน้าก่อนที่จะออกจากบ้านผ่านคอมพิวเตอร์ส่วนตัวหรือเซิร์ฟเวอร์ของเรา และสามารถที่จะออกออเดอร์และปิดออเดอร์ในมือถือของเราได้ โดยใช้เพียงคำสั่งเดียว หรือเมื่อถึงจุด TP หรือกำไรที่เราต้องการแล้ว EA จะทำการปิดออเดอร์ให้โดยอัตโนมัติ หรืออีกกรณีคือเรากำหนดขาดทุนเอาไว้ว่าเรายอมรับขาดทุนได้เท่าไหร่จากออเดอร์ที่ถืออยู่ทั้งหมด และเมื่อถึงจำนวนที่เรากำหนดไว้ EA จะทำการปิดออเดอร์ของเราทั้งหมดให้โดยอัตโนมัติ EA ตัวนี้เหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่มีเวลาในการเทรดผ่านจอคอมพิวเตอร์ แต่ก็มีคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์นะครับ และจำเป็นต้องออกไปทำธุระข้างนอก หรือทำงานประจำที่มีเวลาดูหรือเทรดเฉพาะในมือถือนะครับ อย่างแรกเลยให้เราไปดาวน์โหลด EA มาติดตั้งนะครับ โดย link ผมจะได้วางไว้ภายใต้วิดีโอนี้นะครับ จากผู้ให้บริการ Menesis นะครับ Channel ของผู้ให้บริการนี้นะครับ เขาจะมี link สำหรับการดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลด EA Close All มาติดตั้งได้ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้โดยตรงจากผู้ให้บริการนะครับ เมื่อเราได้ไฟล์ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว เราจะได้โฟลเดอร์ Close All Assist นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจำเป็นต้อง unzip ไฟล์ก่อนนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาครั้งแรกนะครับ หลังจากนั้นให้เปิดไฟล์ขึ้นนะครับ ก็จะมีรายละเอียดภายในดังต่อไปนี้นะครับ ไฟล์ EA คือไฟล์นี้นะครับสำหรับส่วนอื่นๆ ก็จะเป็นวิธีการใช้งานและติดต่อเราก็คือติดต่อผู้พัฒนา EA นะครับ และวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสามารถ Copy Close All Assist ตรงนี้นะครับทำการ Copy เพื่อไปติดตั้งบน mt4 ของเพื่อนๆได้นะครับ โดยก่อนการติดตั้งนั้นให้เพื่อนๆกดที่ Auto Trading ก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกที่รูปสัญลักษณ์นี้นะครับ เพื่อทำการติดตั้งครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ folder Expert นะครับ คลิกขวาเลือก Open Folder ครับ จะปรากฏโฟลเดอร์ Expert ขึ้นมานะครับ ให้วางไฟล์ที่เรา Copy ออกมาเป็น Close All Axis นะครับ แล้วปิดหน้าต่างนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้เช่นเดียวกัน และคลิกขวาที่ Expert Advisor นะครับ กด Refresh ครั้งหนึ่ง จะปรากฏ Close All Axis และทำการคลิกค้างและลากไปวางบนกราฟนะครับคำสั่งที่ปรากฏในครั้งแรกก็คือ target profit ก็คือกำไร 10 stop loss -10 นะครับ ตรงส่วนนี้คือเมื่อได้กำไรจากผลรวมทุกออเดอร์ 10 ดอลลาร์ ออเดอร์จะถูกปิดอัตโนมัติ และ stop loss เมื่อติดลบ 10 ดอลลาร์ ออเดอร์ทั้งหมดจะถูกปิดอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆมาที่ Common ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆทำเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคนะทีนี้ก็จะปรากฏคำสั่ง buy stop มา 1 คำสั่งนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งที่ EA ได้ทำการเขียนขึ้น ตรงนี้เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องปิด ดับเบิลคลิกเข้าไปที่หน้าการ์ตูนยิ้มนี้นะครับ เราจะไปตั้งค่า Input กันนะครับ ตรงนี้เรารู้แล้วว่ากำไรผลรวมกี่ดอลลาร์จึงจะทำการปิดออเดอร์ทั้งหมด ถ้าเพื่อนๆต้องการเท่าไหร่ก็ใส่จำนวนตามนั้น ในกรณีที่เป็นบัญชีเทรดประเภท Standard ก็สามารถใส่เป็นหน่วยดอลลาร์ได้เลย แต่ถ้าเป็นบัญชีเทรดประเภทเซนนะครับ เพื่อนๆต้องใส่ตรงนี้เป็นหน่วยเซนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และตรงนี้ติดลบเท่าไหร่เราถึงจะยอมให้ EA ทำการปิดออเดอร์ทั้งหมดนะครับ เราใส่ได้นะครับ แล้วก็กดโอเคได้เลย แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนการตั้งค่าอย่างนี้ 15 ดอลลาร์นะครับเราต้องการ 15 ดอลลาร์สำหรับกำไรจากผลรวมนะครับ เราก็ใส่ 15 นะครับ ถ้าต้องการ stop loss ติดลบยอมติดลบทั้งหมดได้ไม่เกิน 10 เราก็ใส่ 10 นะครับ แล้วกดโอเคนะครับ หลังจากนั้นในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเรา เราจะทำการเปิดออเดอร์ที่คอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือไปเปิดที่มือถือก็ได้นะครับ แต่คอนเซปต์ก็คือเราจะมอนิเตอร์ผ่านมือถือ เราก็ดึงมือถือขึ้นมา ในเมื่อเราไม่มีเวลาที่จะมาสั่งปิดในคอมพิวเตอร์ เราจำเป็นต้องออกไปนอกบ้านนะครับ ก็เปิดคอมพิวเตอร์ของเราไว้ แล้วก็เปิดหน้าต่าง MT4 ไว้นะครับ กด Auto Trading ไว้ จุดสังเกตก็คือเมื่อ EA ทำงานนั้นให้เราดูที่ Auto Trading แล้วก็หน้าการ์ตูนจะเป็นรูปยิ้มนะครับ แล้วก็จะมี Order Buy Stop 1 Order เสมอ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินใดๆก็ตาม ถ้าเราเปลี่ยนสกุลเงินในการแสดงผลบนกราฟนะครับ ผลที่เกิดขึ้นนะก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ แล้วให้กดโอเคไป Buy Stop จะถูกเปลี่ยนไปจับยังสกุลเงินล่าสุดที่เราแสดงผลบนหน้าจอนะครับ เป็นการทำงานโดยอัตโนมัติ ก็ยังไม่เป็นออเดอร์นะครับ ถ้าเราจะออกออเดอร์ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ หมายถึงออกออเดอร์จริงๆ จะ sell จะ buy นะเวลานี้สกุลเงินไหนก็ได้ แต่ถ้าเราไม่มีเวลาเราใส่คำสั่งแล้วว่าต้องการกำไรจากผลรวมนั้น 15 ดอลลาร์นะครับ และยอมขาดทุนได้แค่ 10 ดอลลาร์นะครับ เมื่อเราต้องการจะออกไปทำธุระนอกบ้านนะครับ และใช้มือถือในการออกออเดอร์นะครับ และการมอนิเตอร์ เราก็เปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปออกออเดอร์ได้ในมือถือตามปกตินะครับ สมมุติว่าถ้าเราจะออกออเดอร์นะครับ ซื้อขายนะครับ ติ๊งต่างนะครับว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ และเรามีมือถือถือออกไปนอกบ้านนะครับ ในขณะเดียวกันในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวที่เราเปิดโปรแกรมเอาไว้ ก็จะทำงานในลักษณะเดียวกันใน Account เดียวกันนั่นเอง ถ้าเราต้องการที่จะออกออเดอร์เพิ่ม เราก็สามารถที่จะออกออเดอร์เพิ่มได้นะครับ ลองไปเลือกสกุลเงินอื่นๆ ระบบก็จะทำการออกออเดอร์ที่สอดคล้องกันนะครับ เนื่องจากเป็น Account เดียวกันนั่นเอง เราสามารถออกออเดอร์เพิ่มในระหว่างวันได้เรื่อยๆนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ ถ้าติดลบถึง 10 ดอลลาร์นะครับ ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าติดลบถึง 10 ดอลลาร์เนี่ย ระบบจะทำการปิดออเดอร์ของเราทั้งหมดทันที และถ้าได้กำไร 15 ดอลลาร์ ก็จะทำการปิดออเดอร์ของเราทั้งหมดทันที โดยไม่มีการออกออเดอร์ใหม่เพิ่มนั่นเองนะครับ นี่คือคอนเซปต์ในการทำงาน และดูเหมือนในเคสนี้น่าจะโดน stop loss ก่อนนะครับ เพราะงั้นสิ่งที่ต้องระวังนะครับในการใช้ระบบนี้นะจุดสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะทำการปิดออเดอร์ให้แล้วนะครับ เนื่องจากเราตั้ง stop loss ไว้น้อยแล้วออกออเดอร์เยอะนะครับ มันก็จะมีโอกาส stop loss ได้เร็วกว่านะครับ จุดที่เป็นสิ่งที่ต้องระวังก็คือ เมื่อเราตั้งค่าในคอมพิวเตอร์ครับ ขอให้มั่นใจว่าเราตั้งค่าแน่นอนในคอมพิวเตอร์ว่าต้องการกำไรเท่าไหร่และขาดทุนเท่าไหร่ให้ทำการเคลียร์ออเดอร์ เพราะเมื่อเราออกนอกบ้านนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขคำสั่งนี้ได้จากมือถือ ยกเว้นเราใช้เซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งก็ไม่สะดวกในการแก้ไข EA ในมือถืออยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นจุดที่เราจะต้องพิจารณาระวังในเรื่องนี้ประการที่2นะครับคือ EA จะต้องถูกเปิดไว้ในคอมพิวเตอร์หรือเซิร์ฟเวอร์ของเราตลอดเวลานะครับ ระบบจึงจะทำงานนะ อีกหนึ่งความสามารถนะครับที่เราอาจจะใช้งานได้บ่อยมากกว่าที่จะตั้งราคากำไรและ stop loss นะครับ ก็คือเมื่อเราออกนอกบ้านนะครับ แล้วเราตั้งระบบนี้ไว้นะแล้วเรา ออกออเดอร์นะครับทำการซื้อขายตามปกติเลยนะครับ สมมุติว่าเราทำการซื้อขาย เดี๋ยวผมจะออกออเดอร์ตัวอย่างให้เห็นนะครับ หลายๆออเดอร์เนาะ เมื่อเราทำการซื้อขายแบบนี้นะครับ และเราต้องการที่จะเคลียร์ออเดอร์ในครั้งเดียวในมือถือนะครับ สมมุติว่าเราอยู่นอกบ้านนะครับ เราไม่ได้อยู่ในบ้าน เราวางระบบนี้ไว้ ให้เพื่อนๆใช้คำสั่งนี้ครับ ให้ใช้คำสั่งปิดออเดอร์ตรงนี้นะครับ นะฮะลบคำสั่งไปเลยนะครับ ก็คือปิดคำสั่งตรงนี้นะครับ จะกลายเป็นปิดออเดอร์ทั้งหมด คือส่งคำสั่งปิดออเดอร์ทั้งหมดโดยอัตโนมัติ ถ้าเราใช้คำสั่งปิด buy stop EA เป็นคนออกให้นะครับ แล้วก็จะทำการเปิด buy stop ใหม่ขึ้นมาให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเคลียร์ออเดอร์โดยก่อนที่จะถึง TP หรือ stop loss ที่เราตั้งนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะพอมองออกนะครับ และก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ อย่างไรก็ตามในระบบนี้ก็ยังมีจุดอ่อน และก็จุดที่พึงระวังในการใช้งานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะใช้งานเฉพาะในเรื่องของการ close all นะครับ ก็ควรตั้ง TP ไว้สูงๆ แล้วก็ stop loss ไว้สูงๆนะครับ เพื่อไม่ให้โดน TP หรือ stop loss ก่อนนั่นเองนะครับ และใช้เฉพาะคำสั่ง close all บนมือถือก็คือปิดคำสั่ง buy stop ในมือถือก็จะทำให้ไม่ว่าเราจะออกออเดอร์กี่ออเดอร์ในมือถือนะครับ ก็จะถูกเคลียร์หรือปิดออเดอร์ในครั้งเดียวได้ทั้งหมดนั่นเอง จะเป็นการใช้คำสั่งปิดอย่างรวดเร็วบนมือถือนั่นเองนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะไปใช้บริการดาวน์โหลดฟรีจากผู้ให้บริการ Menesis ได้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆต้องทดลองด้วยบัญชี demo ก่อนนะครับ ให้เข้าใจหลักการทำงานของ EA Close All ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาประยุกต์ใช้ในพฤติกรรมการเทรดของเรานะครับ ให้เหมาะกับจริตของเรานะครับ และก็เพื่อป้องกันความผิดพลาดจากการที่เราไม่เข้าใจในเรื่องของการใช้งานนะครับของ EA นะครับ ก่อนที่จะไปใช้ด้วยบัญชีจริง ขอให้ลองด้วยบัญชี demo ก่อน ถ้าเพื่อนๆเข้าใจมันจะเกิดประโยชน์ แล้วก็สามารถทำให้เพื่อนๆนั้นได้เทรดด้วยความสนุกและก็ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นเครื่องมือที่ดีตัวหนึ่งเลยทีเดียว ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเทรดมากยิ่งขึ้น และขอให้ทุกวันในการเทรดของเพื่อนๆเป็นกำไรกันทุกคนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามอื่นที่เกี่ยวข้องกับ Forex สามารถสอบถามโดยแอด line ที่แสดงอยู่บนวิดีโอนี้ เพื่อสอบถามหรือเพื่อนๆที่ยังไม่ สมัครเปิดบัญชีเทรด Forex นะครับ link และวิธีการเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FBS อยู่ภายใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ